ผมเชื่อว่าเขาไม่สนใจคุณเดีย เขาไม่แคร์เลยอะ
ครับ
ว่าคือตอนนี้มันไปถึง stage ไหนแล้วในการที่เราจะฉีดให้คนที่มีเป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนถูกไหมคะก็คือพวกที่ทำงานหน้า
ครับ
เหรอฮะ
งาน
เหรอฮะเพราะที่เท่าที่ผมไปดูเขาไล่เรียงกันพวกข้าราชการได้ฉีดก่อน
นี่ไงคือมันเขาก็เลยไม่กล้าออกมาแถลง
หน้างานไงฮะ
หน้างานตรงไหนเขา
นะไม่กล้าออกมารายงานนะ
คุณไปดูมันคือการให้ลำดับชั้นทางระบบราชการในแต่ละจังหวัดเลย หมอเหมอเนี่ยฉีดหมดยัง
กรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
ประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยนะครับวันนี้เขาไปพร้อมกับทนายความในการรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของสน.นางเลิ้งครับในข้อหากระทำความผิดมาตรา 112 จากการ Facebook Live บรรยายหัวข้อวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด -19 ของรัฐบาลที่มีความล่าช้าคุณธนาธรได้ตั้งข้อสังเกตไว้หลายเรื่องโดยเฉพาะการถ่ายโอนเทคโนโลยีวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกามายังสยามไบโอไซเอนซ์นะครับ
อืม
คุณธนาธรบอกว่าภายหลังจากให้ปากคำนานกว่า 2 ชั่วโมงเนี่ยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหา 2 ข้อ 1 กฎหมายอาญามาตรา 112 หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์และ 2 ก็คือพรบคอมพิวเตอร์ตนเองก็จะยืนยันในความบริสุทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นเพื่อหวังให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้รวดเร็วนะครับซึ่งก็นำมาสู่การเปิดประเทศเร็วขึ้นเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้กลับมาทำการค้าอีกครั้ง
นะฮะและผลของมันเนี่ยนะครับหลังจากการทำไลฟ์สดเนี่ย
ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็คือชี้ให้เห็นปัญหาแล้วรัฐบาลก็เปลี่ยนการจัดซื้อวัคซีนทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงวัคซีนได้เร็วขึ้นคือวันนั้นหลายอย่างที่คอมเมนต์ไปเนี่ยมันเป็นไปในลักษณะนั้นเกือบทั้ง
อืม แปลว่าได้ผล
ครับ
สิ้น
ค่ะ
ใช่ฮะ
นะฮะ
แต่ก็ต้องแลกมาด้วยคดี
เนาะบ้านเมืองนี้เนาะ
จะบอกว่ารัฐบาลคิดไว้ก่อนล่วงหน้าแต่คุณธนาธรมาพูดพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ไม่แน่ฮะ
ใครเอาคิดแล้วว่าทำไมไม่ทำเลยล่ะคะ
นะฮะไม่นี่ก็คุณธนาธรไปถามคนที่ตอบได้คือเสี่ยหนูก็ไม่นี่ก็แค่บอกว่าคุณมาคุยแบบนี้กับรองนายกได้ไงแล้วก็
อ่า อ่าครับ
อืม
โอ้แค่นั้นก็
หนีไป
ใช่ใช่ใช่
จบแล้วฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่า
เรื่องคดีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจะมีการ
หนีแบบหนูหนู
<laughs> จะนัดเอาเอกสารหลักฐานส่งให้พนักงานสอบสวน ในการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะครับคุณธนาธรก็พูดถึงสถานการณ์ วัคซีนโควิด -19 ในประเทศไทยด้วยว่ามีการแบ่งการจัดซื้อจัดหาแล้วก็เรื่องฉีดนะครับปัจจุบันมีวัคซีนค้างสต็อกอยู่ 1 ล้านโดสที่ยังไม่ได้ฉีดหลังจากที่ฉีดไปแล้ว
ค่ะ
1.5 แสนโดส 1.5 แสนเข็มนะครับจนถึงขณะนี้ตกวันละ 5,000 โดสแสดงว่าไม่มีประสิทธิภาพในการฉีด
และหากหมด1ล้านโดสต้องใช้เวลา200วันถึงจะหมดสต็อกนะฮะหากไม่พูดไม่ตรวจสอบประชาชนคงไม่ทราบนะครับว่าเหตุใดไม่รีบกระจายในเมื่อวัคซีนในมือก็มีแล้วแต่กระบวนการกระจายวัคซีนนั้นมีปัญหา คุณธนาธรบอกว่าเจตนาดีต่อสังคมสิ่งที่พูดไปเมื่อ2เดือนก่อนเป็นจริงในตอนนี้หากพึ่งบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไปอาจจะเป็นความเสี่ยงต่อสังคม
คือเชื่อว่าศบคเองก็น่าจะมีการอัปเดตในแต่ละวันนะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ
ผมเชื่อว่าเขาไม่สนใจคุณเดีย
อืม
เขาไม่แคร์เลยอะ
ครับ
ว่าคือตอนนี้มันไปถึง stage ไหนแล้วในการที่เราจะฉีดให้คนที่มีเป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนถูกไหมคะก็คือพวกที่ทำงานหน้า
อืมครับ
เหรอฮะ
งาน
อืม
เหรอฮะเพราะที่เท่าที่ผมไปดูเขาไล่เรียงกันพวกข้าราชการได้ฉีดก่อน
นี่ไงคือมันเขาก็เลยไม่กล้าออกมาแถลง
หน้างานไงฮะ
หน้างานตรงไหนเขา
นะไม่กล้าออกมารายงาน
เออ
คุณไปดูมันคือการให้ลำดับชั้นทางระบบราชการในแต่ละจังหวัดเลย
นะ
เออ
หมอเหมอเนี่ยฉีดหมดยัง
ก็คือต้องมีหัวโขนถ้าเกิด
ใช่ไหม
อ่า
ประชาชนตาดำๆก็คือรอไปเถอะอย่าง
ครับ
รอไปก็คือประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยก็รอไปนั่นนะฮะเราคือคิวสุดท้าย
นี้ ก็คือยกเว้นถ้าเกิดเรา
อืม
เผลอๆอาจจะ
สามารถมีกำลังที่เราจะไปหาวัคซีนมา
ใช่ไหม
อืม
ฉีดเองได้
เผลอๆคุณเดียไอ้กำลังที่จะไปฉีดวัคซีนตัวเองก็ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตเพราะไม่ยอมให้
จอห์นสัน
ใช่
เอกชนใช่
ยังผ่านแล้วแต่บอกว่าไม่ได้ต้องไปนู่นไปมาตราไอ้เขาเรียกนะไปอยู่ที่ไตรมาสที่4
อ่า ครับ ครับ
แปลว่าอะไรก็คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือทิ้งสรรพกำลังในการไปรอ
อืม
อืม
การใช้ AstraZeneca
ครับ
อืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะทั้งที่ AstraZeneca คุณซื้อมาแค่ 50%
ครับ
ค่ะ
เพื่อฉีดให้ประชาชนแต่มันมีประชาชนบางส่วนเขามีความจำเป็นเขาอาจจะต้องเดินทางเขามีกำลังทรัพย์ที่จะฉีดได้
อืม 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 ครับ
ถูกไหมฮะทำไมไม่ทำตรงนั้นไปก่อนเพราะ 50% ของคุณนั้นไม่ก่อให้เกิด herd immunity ด้วยตัว
อืม
อืม
มันเองอยู่แล้ว
ใช่แล้วนี่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ที่อย่างคุณธนาธรบอกว่าตอนนี้มีวัคซีนค้างสต็อกกว่า1
ใช่
ล้านโดสก็คือว่าเราต้องหาเป็นที่เก็บซึ่ง
ครับ
ใช่
มันก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเก็บอีก
อืม
รู้สึกไปเก็บที่เอกชนนะ DKHS ใช่ไหมฮะ
คือถ้ามัน ใช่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 คือมันก็เป็นค่าใช้จ่ายในการที่เราต้องเช่าสถานที่เก็บ
อืม ครับ
แทนที่จะเอาออกมาฉีดคือจะคำนวณวันให้เรียบร้อยอ่ะ
ฉีดก็เนี่ย ไม่แล้วก็มีปัญหานะจำได้ไหมอาทิตย์ก่อนที่ภูเก็ตเขาบอกว่าเขาอยากเปิด1 กรกฎาคมและขอเลยขอวัคซีน
อ่าค่ะ ค่ะ
ครับ
เพื่อให้ฉีดคนในจังหวัดอะไรให้เรียบร้อยให้ทันเพราะมันต้องใช้เวลาประมาณเดือนใช่ไหมฮะ
อ่า
อืม
ฉีดเสร็จเข็มที่2ก็3วีคอะไรต่างๆ
อืม
อืม
เหล่านี้เนี่ย แล้วคุณมาอมไว้ทำไม1ล้านโดส
นี่เรื่องวัคซีนยังไม่เรียบร้อยเลยจะให้ระยะเวลา quarantine เหลือแค่10 วันใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่าอ่า
อาจารย์จาก14 วันเหลือ10วันโดยที่ยังไม่ต้องฉีดวัคซีน
อืม
เออ
นะฮะอ่าฮะ
อืม
มี
อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะถ้า
ฮะ ฮะ
ค่ะ
คุณเวรนันได้มีโอกาสไปคุยกับคุณหมอหนูเนี่ยช่วยไปถามแกหน่อย
ครับ ครับ
บอกว่าใน quarantine 10 วันเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะคือต่างชาติมาเขาตรวจเขาเจอเลยอ่ะ
อืม ฮะ ครับ
ค่ะ
มีไหมประเภทอยู่ใน quarantine ประเภทวันที่7วันที่8แล้วเจอ
เราเจอใช่ไม่เคยมี
อืม
แบบ 7-8วันเนี่ยไม่เคยเจอ
รายงานออกมาเลยเนอะ ค่ะ
แล้วมาโผล่เอาตรงกลาง
อืม
อืม
หรือไม่โผล่ตอนท้าย
อืม
อืม
มันคืออะไรกันแน่
อ่า
มันอาจจะสามารถสรุปได้ว่าไอ้14 วันอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้น
ใช่ใช่
อ่าค่ะ
หรือเปล่าหรือประเด็น
ครับ
อืม
มันอยู่ที่การที่คุณจะต้องไป ตรวจกันหน้างานนั่นแหละมันคือ
อืมอืม
อืม
เขาเรียกว่าเป็นมาตรการที่ดีสุด
ที่ make sure ที่สุดนะครับ
อืม อืมค่ะ
นะ
นะอันนี้อยากรู้อาจจะมีก็ได้ประเภทแบบติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการมาแสดงอาการที่หลังอยากมันอาจจะเป็นไปได้แต่อยากรู้
เรื่องการ ฮะ ครับ อืม มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะ
คือมาแสดงอาการระหว่างที่ช่วงในระหว่างควอรันทีนอยู่ที่ประเทศเราใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
เออ
มีกิจกรรมที่เตรียมจะจัดขึ้นและจัดขึ้นไปแล้วหลายกิจกรรมนะครับที่เป็นการรวมกลุ่มกันของคนเยอะๆปรากฏว่ามีดราม่าเกิดขึ้นในกิจกรรมที่มีชื่อว่ารัตนโกเซิร์ฟนะครับเป็นการ
พอเหอะ
ไถสเก็ตรอบเกาะรัตนโกสินทร์
พอเหอะพี่หนูก็พอเถอะ
โอ้โห คือ
พี่หนูฮะพี่หนูเล่นเขาเนี่ยพี่หนูไม่ได้สนใจเลย
ถาม อ่า
พี่หนูได้ในสิ่งที่พี่หนูต้องการแล้ว
ครับครับใช่ใช่
ถูกไหมฮะได้สลับรัฐมนตรีช่วยได้นู่นได้นี่
อ่า ฮะ
พี่หนูว่าจะขอเก้าอี้เพิ่มผมว่ายังได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเธอประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืม อืม
สาเหตุที่อาจารย์วิโรจน์บอกว่าพอเถอะเนี่ยนะครับเพราะว่ามีการให้สัมภาษณ์แบบเหน็บแนมพอสมควร
ห รือถ้าคุณอนุทินบอกว่าเนี่ยเขาขอไม่ขอจะไปตรวจสอบเหมือนที่พวกม็อบไปตรวจสอบเนี่ยโอเค
ครับ
ค่ะ
ผมถือว่าคุณอนุทินกำลังทำหน้าที่ของตัวเองในมาตรฐานเดียวกันอยู่แต่นี่แค่ออกมาแซะ
อืม
ใช่
มันได้ประโยชน์อะไร
ใช่
ใช่ครับคือ กิจกรรมนี้เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่เขาไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยคุณอนุทินก็เลยบอกว่าขนาดใส่หน้ากากอนามัยไว้หลุดขึ้นมายังโดนทัวร์ลงเลยแต่ถ้าโดนสเก็ตลงคงเจ็บกว่า
อืม อืม อืม
<laughs> แล้วแต่ความสำนึกรับผิดชอบ
อืม ขำเหรอ อ๋อ
นะ
อ๋อแล้วเมื่อถามถึงกรณี6สสกลุ่มดาวฤกษ์งดออกเสียงให้ศักดิ์สยามชิดชอบ
นะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็เลขาพรรคภูมิใจไทยนะคะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าขณะนี้มีการมาขอโทษยังพรรคภูมิใจไทยแล้วหรือยังในวันนี้ก็กล่าวว่ายังไม่เห็นมีการติดต่อเข้ามาไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับติดใจหรือไม่ติดใจ
นะฮะ
กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถ้าเดียเป็นคุณอนุทินเดียไม่ยอมนะเพราะ
เดี๋ยว
ไม่ยอม
งานเนี้ยเท่ากับมาดามเดียและกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยเอาเท้าลูบหน้าเลยนะ
อันนี้คือตอนในสภาแล้วก็ตอนจัดงานนี้ด้วยป่ะ
ใช
ใช
เพราะจัด่งานนี้จริงๆแล้วมันเป็นงานของกระทรวงการท่องเที่ยวหรือวัฒนธรรม
่ วัฒนธรรม
อ่
วัฒนธรรม
อ๋อ
า
ไหมฮะ
วัฒนธรรม
อย่าไปยอมค่ะแหม
แหมคุณเดียก็เสียมพี่หนู
ปล่อยให้เขา เล่นใส่เล่นสเก็ตไม่ใส่แมสได้ยังไงคะ
แต่ผมเหนื่อยแล้วไง นะฮะได้ทั้งนั้นฮะ
ฮะ
มันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ไหน
สองมาตรฐานจะชัดเลย
อยู่ที่ว่าคุณอยู่ที่ไหน
เออ
นะ
อย่างไรนะในขณะที่ผู้ชุมนุมคนอื่นเขาก็ไม่ได้แพร่โควิดไม่ได้
และใครทำ นะ ครับ
อืม
มีอะไรแบบนี้ก็
นะ
อืม
โดนคดีกันเข้าไป
อืมอืม
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
นะครับอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็คือการสาดสีงานจะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณอนุทินก็บอกถึงเหตุการณ์ที่เป็นเทศกาลสาดสีนะครับเฉลิมฉลองแบบอินเดียที่ไนท์บาซ่าจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเป็นความกังวลก็เลยต้องรีบหารือกับอธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นการอนุญาตให้จัดงานแบบนี้อยู่บนพื้นฐานอะไรเพราะว่าการติดโควิด -19 ไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่ได้สาดน้ำ แต่มาสาดสีจะไม่ติดนะครับที่ติดเพราะว่าเป็นการรวมตัวของผู้คนมากกว่านะฮะ
อืม
คุณอนุทินบอกว่าผมก็ถามไปว่าใส่หน้ากากอนามัยกันหรือเปล่าก็ได้คำตอบมานะครับว่าไม่ได้ใส่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยังมีโอกาสเสี่ยงสูงเหมือนกันที่จะติดเชื้อโควิด -19 ผู้สื่อข่าวก็ถามแบบนี้นะครับว่าเรื่องนี้จะทำให้เป็นบรรทัดฐานขยายไปยังทั่วประเทศหรือไม่คุณอนุทินตอบว่าต้องตรวจสอบดูก่อนว่าเขามีมาตรการป้องกันอย่างไรแต่เรื่องการอนุมัติหรือว่าการอนุญาตเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าระเบียบบริหารราชการแผ่นดินในแต่ละจังหวัดเป็นอำนาจหน้าที่
อืม
ของผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้อนุมัติโดยรัฐบาลดังนั้นผู้ว่าต้องเป็นคนประเมินสถานการณ์ว่ากันไปเป็นกรณีไปแต่ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสถานบันเทิงคาเฟ่ฉะนั้นต้องระวังเพราะว่าเชื้อโควิด
อืม
-19 มันยังอยู่
ค่ะ แบบนี้ก็ต้องกำชับผู้ว่า <laughs> อะไรคะอาจารย์
เดี๋ยว เชื้อโควิด -19 ยังอยู่เหรอ
ฮะ
นี่ Freudian slip ของคุณอนุทินหรือเปล่า
ยังอยู่ฮะยังไม่ไปไหน
เพราะจริงๆตามหลักคือ โควิดมันต้องไม่มีในประเทศแล้วสิ
อ่า
คุณปิดประเทศทำให้เราโอ้โหเสียโอกาสอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเต็มไปหมดเนี่ย
เป็นศูนย์เป็นยอดติดเป็นศูนย์
มันต้องไม่มีแล้วสิ แล้วมันยังอยู่ในประเทศนี่คืออะไร
นะ
ค่ะ
นะครับ
หรือมันมีอยู่แต่เราไม่ตรวจเราเลยไม่มี
อ่าใช
ใช่เลยไม่เจอ่ สุดท้ายคุณอนุทินก็บอกว่าใครที่อนุญาตไปต้องรับผิดชอบด้วย
ค่ะ อ่า อืม
อาจจะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก็ได้
นะฮะ
แล้วก็เป็นการกำราบหรือเปล่าให้กับจังหวัดอื่นๆ
มันไม่ใช่อ่ะคุณ
ได้ทราบว่าถ้าคุณจะอนุญาตคุณต้องมีแผนรับมือหรือว่า
ก็ในเมื่อมัน แต่ตามหลักมันก็คือว่าให้คุณไป คิดกันมาใช่ไหมอนุญาตไม่อนุญาตแล้วส่งเรื่องกลับมาให้สบค
ฮะ ครับ
อืม
ไม่ใช่เหรอ
อืม
อันนี้ แล้วจะมีสบคไปทำไมฮะ
นะออกนโยบาย
อันนี้ผมงงฮะ
นี่แต่ว่าถ้าผมสาดสีเชียงใหม่แล้วไม่ให้จัดงานสงกรานต์เดี๋ยวว่ามันก็แอบย้อนแย้งกันอยู่เหมือนกันนะ
หมายถึงให้สาดสีและไม่ให้จัดงานสงกรานต์
เออใช่
ใช่ไหม
นะฮะ
ใช่ไหมคะ
อ่ะ
อืม
อีกหนึ่งเรื่องที่ เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็คือเรื่องของไฟป่าครับคุณผู้ชม
เอ้า เดี๋ยวนะอีกแป๊บหนึ่ง
ฮะ
อืม
มีความไม่สบายใจอีกว่าอันนี้เป็นเรื่องของการที่ไม่ได้ไปขอกระทรวงวัฒนธรรม
ยังไง
ค่ะ
มันมีปัญหาเรื่องความไม่เป็นไทยของมันอีก ไอ้ยะ
อ๋อเพราะว่าเป็นอะไรเป็นเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของอะไรนะคะฮินด
ฮินดูฮะแต่จริงๆไอ้
ู
อ๋อ
สงกรานต์สาดน้ำมันก็มาจากไอ้โฮลี่ <laughs> ใช่ไหมมาจากการสาดสีจากอินเดียไม่ใช่เหรอ
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ครับ เหตุการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นในอำเภอสะเมิงเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีจุดความร้อนเกิดขึ้น
อ่า
เต็มไปหมดเลยนะฮะ เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 29 มีนาคมนะครับอยู่ทั้งหมด 7 จุดด้วยกันคือลักษณะพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้ป่าเนี่ยนะครับก็เป็นป่าไผ่แห้งแล้วก็มีการเผาไหม้มาประมาณ 3 ปีทำให้ไม่สามารถที่จะดับไฟได้อย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ระดมกำลังการจากทุกภาคส่วนนะครับเฝ้าระวังแล้วก็ทำแนวกันไฟในพื้นที่โดยรอบมีการเสริมกำลังเฮลิคอปเตอร์2ลำครับปฏิบัติการดับไฟป่า 50 เที่ยวมีการเพิ่มเฮลิคอปเตอร์ไปอีกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เพื่อทำแนวป้องกันไฟป่าก็คาดว่าจะสามารถจำกัดพื้นที่การไหม้ในเหตุการณ์ครั้งนี้ได้โอ้ภาพนี้นี่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม อืม
น่ากลัว
คน
น่า
มากเลยนะ
เขา
กลัวมากเลยนะคะ
โอ้โหคือมองจากข้างล่างอะคุณเดียอาจารย์
มันเป็นแท่งไฟเลยไหม
มองขึ้นไปด้านบน คือเหมือนเอาสีไประบายหรือเอาไฟส่องอ่ะมันคือแดงมากแล้วก็เลยทำให้เนี่ยฮะ PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เพิ่มสูงขึ้น
ก็เพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
คุณวราวุธทำอะไรบ้าง
อ๋อ ทำอะไรบ้างเอายังเป็นรัฐมนตรีอยู่เหรอคะ
ยังเป็น
ทำไมเขาไม่ปรับออก
<laughs> คุณวราวุธนะรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์นะครับบอกว่ากรณีไฟไหม้บนดอยสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยรายงานล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสามารถควบคุมและดับได้แล้วตนเองก็เข้าใจความรู้สึกของประชาชนเพราะว่าภาพที่ออกมามันน่ากลัว
อืมค่ะ
นะฮะอย่างไรก็ตามโอกาสที่จะเกิดไฟป่าโดยธรรมชาติในประเทศไทยมีไม่ถึง 1% เพราะฉะนั้นเกิดจากฝีมือมนุษย์แน่นอน
ค่ะ